สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผม อ่ะมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคท315ครับที่สอบถามกันมาครับ แม่ถ้าเหยียบเบรกเด้อ ผู้เหยียบเบรกวะ เดี๋ยวบอก เอาไม่ลงห้องรอเนี่ยไม่ นะ นี่มาแล้วครับ แคท มาแล้วครับ พี่น้อง โอ้แท็กมีแต่ดินเลยครับ แบบนี้อันตรายนะครับ เดินขึ้นเลย สวัสดีครับ
ซีครับ FC
โอ้ FC โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ
ว่าผมว่าอยู่ว่าเราหางรถใครคุ้นๆ
้ แน่นอน
<laughs> ไปส่งแล้วเนี่ย
<laughs> ไปกาฬสินธุ์
โอ้ไปกาฬสินธุ์เนี่ย
ไปกาฬสินธุ์
ว่าอยู่หางรถ
ไปน้ำบ่
เอาเลยครับ ผูกแขนเลย
นี่กำลัง
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับคุณเบียร์
เอาขึ้นโอเคครับไปไหนนี่
ผมผูกแขนไปทหารครับ
โอ้ที่ทหารบ่โอ
ครับผม้
ยบ่หมานตัวดิ
มานพูดด้วย
โอ้
โอ้ยไปดำเยอะแยะไปจับก็จับเอาจับเอาไปเลย
ไป บ่ไปหยังไปเข้าเดียวเดี๋ยวก็มาครับครับ โอ้เจอ FC ครับพี่น้อง กำลังเอารถขึ้น FC เอาเอ็มร้อยมาฝากครับนี่ เดินขึ้นเลยเอามือเข้ามา เอามือเข้ามา เขากลัวหางมันหักครับเออนั่นแหละเดินขึ้นเลย ให้แต่มันตรงอ่ะเดินขึ้นไปเลย เนี่ยผมต้องทำขาใหม่ครับขามันไม่ถึงดินครับพี่น้อง หันกลับมา มาฝั่งขวาหน่อย มันไปซ้ายเกินครับพี่น้อง โอเค เลย เขากลัวมันหักครับ ป้าขี้ตมไหม ไม่ต้องสืบเลยครับ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน ตรงไปก่อน อีกเดี๋ยวตรงไปก่อนฝั่งนั้นมันล้น เอาเข้า พอเดี๋ยว มืออาจจะสั่นนะพี่น้องนะเพราะว่าเรา ทำการถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ พอ ปล่อยเลย ถอยหลังอีกหน่อยหนึ่งได้ไหม พอ โอเค วางเลย เดี๋ยว เขาจ่ายตังค์แล้วเนาะ อ๋อ เดี๋ยวให้เขาคุยกันเอา ถ้าจ่ายแล้ว แม่นเอาสูมาหรอก มันหนักกี่ตันนี่
ต้องถามไอ้
พี่มันหนักกี่ตัน
ว่า 7 ว่าเคยขึ้นเขาว่าเทรลเลอร์12 ล้อว่าทั้งเคยชั่งทั้งรถทั้ง12 ล้อมัน29 ตัน
เหรอ
ต้องถาม
เดี๋ยวผมต้องไปชั่งน้ำหนักนะพี่น้องนะ
กันเดี๋ยว
ถ้าเกิน30นี่เดี๋ยวผมจะเอามากลับมาส่งคืนด้วย <laughs> ฮะ
เฮ้ย
นะ12 ล้อพี่หนักกี่ตัน11
โซเฟีย ไอตัวนี้มันกี่ตันเฉพาะตัวรถ
บาดเสียวนะนี่ ขึ้นเสร็จแล้วครับแต่ เจ้าของรถบอกว่า18 ตันนะครับคันนี้ผมก็ เสียวตูดเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้เสียวตูดเลยครับมันติดดินเยอะด้วยแหละที่จริงอ่ะ
ว่าเขา มีถังน้ำหลังรถไหม
นะ
มันหนักตัวนั้น
เดี๋ยวไปชั่งดูเดี๋ยวไปชั่งดู เดี๋ยวจะลองไปชั่งดูนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรัดโซ่ให้เรียบร้อยก่อนครับเพราะว่า แท็กมันเปื้อนโคลนเยอะครับดู แท็กแบบเปื้อนมันลื่นครับกลัวมันลื่นเดี๋ยวมันหล่นรถเขาครับต้องเบาๆ ผม เน้นปลอดภัยไปก่อนครับ จอดลงมาเลย พอไปเอาโซ่สั้นมา ไปดูโซ่ให้สามารถก่อนครับฝั่งนั้น เพราะว่ามาสองคนครับ ต้องเดินไปเดินมาหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คอได้มันหัก มันนี่คอนี้ไม่ได้ เอาออก เอาใส่คอใน ก็ตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ ก็ใส่นี่ก่อน
ใส่นี่
บ่ เอาน็อตใส่นี่ เออ น่ะ สามารถครับ มือใหม่ครับ วันนี้เอาถุงมือมาด้วยนะพี่น้องนะ เป็นงานครับนี่ มาเที่ยวแรกนี่ส่ายหัวเลยครับ ไม่รู้ว่าโซ่อะไรยังไง โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยครับ ตายห่าแล้ว ฮะ ให้สอนเหมือนเด็กเลยสามารถเอ้ย ไม่ไหวเลยนี่ เอาตัวรัดมา อ่ะ ก็พยานรัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองไปชั่งน้ำหนักดูก่อนครับ ไม่กล้าไปครับพี่น้อง เห็นไหม กดหาก่อน สวยงามครับ ก็อันตรายครับ เสียวๆ อยู่ครับ 18 ตัน เกินไหมพี่น้อง ไปชั่งดีกว่านะ ชัวร์ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเนาะ เอ้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องลำลาพี่น้องไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ